เปิดชื่อเล่นจริงๆของณิชาณัฐณิชาที่หลายคนไม่เคยรู้น่ารักไม่แพ้กัน เป็นนักแสดงที่กลับมาเป็นที่ถูกถึงอีกครั้งสำหรับณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชนางเอกสาวมากฝีมือที่มีผลงานให้แฟนคลับติดตามกันอยู่เรื่อยๆแต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าชื่อณิชาไม่ใช่ชื่อเล่นที่แท้จริงของเธอตั้งแต่เด็กแต่มีอีกชื่อเล่นหนึ่งที่น่ารักไม่แพ้กัน ประวัติณิชา ณัฐณิชา ณิชาณัฐณิชาเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีมีพี่น้องทั้งหมด สาม คนณิชาเป็นลูกคนที่สองโดยชื่อเล่นที่แท้จริงคือใบเฟิร์นก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ชื่อณิชาเมื่อเข้าสู่วงการบันเทิง โดยณิชาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงการชักชวนจากนักแสดงรุ่นพี่ธนินไฝสิงห์ขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปีทำให้เธอต้องย้ายมากรุงเทพรวมถึงต้องเปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นเป็นณิชาให้เรียกง่ายขึ้นและยังเป็นชื่อที่มีความเชื่อมโยงกับชื่อจริงอย่างณัฐณิชา โดยณิชาย้ายมาเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนศิวิกรและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาการสื่อสารแบรนด์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ละครเรื่องแรกที่ณิชาได้เข้าร่วมแสดงคือเรื่องทองเนื้อเก้าที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับบทเป็นนักแสดงรับเชิญในบทบาทของสมฤดีหรือหนูสม ก่อนที่จะได้รับบทนางเอกเต็มตัวครั้งแรกในเรื่องนางอายประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ต่อจากนั้นมาก็มีผลงานละครออกมาให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน